บ้านหนูอยู่ดีมีกินมีใช้ มีเหลือมีเก็บ เย็บปักถักร้อยทอผ้าจากสารแกะสลัก ไม่มีเสียงร้องของความหิวสายลมพัดปลิวด้วยความรักโลกได้ประจักษ์ จดจำตำบลของหนู
เปลวไฟที่ลุกแดงฉานนี้ไม่เคยมอดดับมาเกือบ200 ปีแล้ว เราได้ใช้พลังความร้อนของเปลวไฟบวกกับหยาดเหงื่อจากกายช่วยกันตีให้แกร่งให้กลายรูปเป็นร่างอย่างที่เราต้องการ ลุงเอสคงเคยได้ยินเรื่องราวของมีดอรัญญิกมามากแล้วใช่ไหมคะ แต่หนูคิดว่าความเข้าใจของหลายคนยังคลาดเคลื่อนอยู่ ตำบลของหนูอยู่ที่ตำบลท่าช้าง อำเภอนครหลวง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่หมู่บ้านต้นโพและหมู่บ้านไผ่หนอง เรามีการตีมีดกันมาตั้งแต่สมัยต้นกรุงรัตนโกสินทร์ เพราะชาวในสองหมู่บ้านนี้เป็นชาวเวียงจันทร์ที่อพยพมาในสมัยแผ่นดิน สมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย มาลงหลักปักเสาสร้างบ้านเรือนอยู่ที่นี่ อาศัยมีฝีมือด้านช่าง จึงยึดอาชีพตีมีดเป็นหลักทำกันทั้งหมู่บ้าน ทำเสร็จแล้วก็นำไปขายที่บ้านอรัญญิก ซึ่งมีตลาดร้านค้าและโรงบ่อน คนที่ซื้อไปใช้เมื่อเห็นว่ามีดดี จึงบอกต่อๆกันไปว่า มีดคุณภาพดีต้องไปซื้อที่อรัญญิก จึงเรียกกันติดปากว่ามีดอรัญญิก ซึ่งแท้จริงแล้วทำขึ้นที่บ้านไผ่หนอง และบ้านต้นโพในตำบลของหนูนี่แหละค่ะ ประวัติความเป็นมาเหล่านี้ หนูได้รับถ่ายทอดมาจากคุณตาบัญญัติคำศรีผู้เฒ่าผู้แก่ของหมู่บ้านที่ยังคงสืบทอดฝีมือช่างตีมีดมาถึงปัจจุบัน ทุกวันนี้คนในบ้านต้นโพและบ้านไผ่หนองก็ยังตีมีดกันอยู่ค่ะ แต่มีการพัฒนาเปลี่ยนเป็นรูปแบบของงานอุตสาหกรรมในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการทำมีดก็แตกต่างจากอดีต เพื่อให้สามารถผลิตมีดได้จำนวนคราวละมากๆ รูปแบบของมีดอรัญญิกก็มีหลากหลายมากขึ้น เพื่อให้เหมาะแก่การใช้งานแต่ละประเภท คนในตำบลของเราช่วยกันพัฒนา จนทำให้มีดอรัญญิกได้รับการยอมรับให้เป็นสินค้าโอท็อป1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ ที่สร้างชื่อเสียงและนำรายได้มาสู่คนในตำบลของหนูมากขึ้น ส่วนตัวหนูเองก็ได้เรียนรู้วิธีการทำมีดจากโรงเรียนด้วยนะคะ คุณครูสอนเด็กๆในโรงเรียนให้รู้จักอุปกรณ์ เครื่องมือ และวิธีการตีมีด ก็ไม่ถึงขนาดว่าให้เราตีมีดเลยหรอกค่ะ เพราะกำลังแขนของเรายังไม่แข็งพอจะตีมีดไหว เมื่ออยู่ที่บ้านหนูก็ได้ช่วยพ่อทำมีด ก็ช่วยทาสีมีดอย่างนี้แหละค่ะ ซึ่งหนูคิดว่านี่คือการถ่ายทอดงานฝีมือให้แก่เด็กๆอย่างเราได้ช่วยกันสืบทอดและรักษาเอกลักษณ์ความเป็นมีดอรัญญิกที่สำคัญคือการรักษาชื่อเสียงของตำบลที่ผลิตมีดอรัญญิกแท้จริงให้คงอยู่ต่อไป
ที่ตำบลของหนูเป็นแหล่งผลิตมีดที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย และผลิตมีดออกมาหลายชนิด ใครๆที่มาซื้อก็คงจะรู้ว่ามันมีคุณภาพดี เพราะที่ตำบลของหนูใช้เหล็กที่มีคุณภาพดี
คาราบาวแดง ภาคภูมิและสนับสนุนสินค้าโอท็อปสินค้าไทย สินค้าระดับโลก